สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่องของ Big Boss หนุ่มอีสานเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมา ไล่สายไฟนะครับผมตามสัญญานะครับผมนี่ ผมได้เตรียมมาแล้วนะครับผมเป็นสายไฟนะครับผมตัวนี้ก็คือสายไฟย่อนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องไปเอารถออกมาก่อนนะครับผมเพราะว่ารถอยู่ด้านในนู้นนะครับผม อันนะครับผมก็ได้ทำการเอา รถออกมานะครับผม ไปที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ ตัวนี้ก็คือผมใส่เบาะแล้วนะครับผมเบาะ ใส่เบาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ถังนะครับผม ถังนี่เป็นดำเงานะครับผม ก็คือเดี๋ยวจะมาใส่ชุดสายไฟกันเลยนะครับผมนี่นะครับ ก็คือชุดสายไฟของ บักดำเรานะครับผม นี่ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาใส่นะครับผมกันเลย มันก็ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผมเพราะว่ามันเป็นชุดไฟย่อนะครับผมก็คือใส่แค่ ประกับตัวนี้นะครับผม มีประกับแล้วก็มีสวิตช์ออฟรันนะครับผม แล้วก็ต่อเข้ากับเครื่องแล้วก็เดินมาเข้าที่ กองไฟนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่กันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวฝนก็จะมาอีกแล้วเนี่ยพายุเข้านะครับผมช่วงนี้ ก็ ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเรามาใส่กันเลย
ใส่ใหม่เบิดบ่ครับ
เมียน
ทานนางกบ
นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับการใส่ชุดไฟนะครับผมตัวนี้ก็คือยังไม่ได้เก็บนะครับผม เดี๋ยวจะเก็บตอนที่ใส่ชุดสีนะครับผมก็คือจะเอาพวกสาย cable tie นะครับผมที่เรียกกันว่าหนวดกุ้ง นะครับผมก็จะมารัดเก็บนะครับผมตัวนี้ก็จะเอาพวกตัวเล็กนะครับผมรัด นะครับผมก็ ตัวนี้ก็คือเคยชาร์จนะครับก็ มีคอยชาร์จแล้วก็มี กล่องไฟนะครับผมใส่ไปที่เรียบร้อยตัวนี้ก็คือต่อกับไฟท้ายนะครับผม แล้วก็ สำหรับคอยไฟเดี๋ยวผมจะ มาใส่กันทีหลังนะครับผมนี่คอยไฟตรงนี้ กล้องไม่โฟกัสเสียง ย้อนแสงก็ขออภัยนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวจะหามาใหม่นะครับผม ก็ตัวนี้ก็แค่ไฟหน้า นะครับผม สำหรับชุดไฟย่อก็ มีแค่นี้นะครับผมไม่ได้มีมากมาย อะไรนะครับผมก็ใส่ง่ายนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ